สลับไพซ่า ท้าให้ลอง เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับ WineTwo K นะครับ เกม Blood Strike แล้วนะครับผมก็มาโดดร่มนะครับผม โอเค นะครับ มากับเพื่อนอีกสามคน นะฮะ จะโดดได้ยังวะ เอา ไม่โดดอ่ะ ไม่โดดหรอ ไม่โดดก็โดดแล้วนะ ที่ผ่านแล้วอยู่กันคนละที่ มัน easy ไหมเนี่ย อยู่กันคนละที่ วู้ ฮู้ เก็บกระสุนก่อนเลย ลูกซองก็เอาหมดอ่ะจังหวะนี้ อืม
The safe zone has been redefined.
คิสปุรี เงินทองโอเค เก็บเงินก่อนช่วงแรก เงินเยอะดี เงินเยอะๆเงินเยอะๆเอาไปซื้อกระสุน แบนเนต โอเค เอาตายหาแล้วเหรอ ตายก็เกิดใหม่ครับ เราเงินเยอะ เพื่อนตายแล้วอะตายอย่างเร็ว Ocean Gate Ocean Gate Mayday Mayday เอา ลั่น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 
Wait for me to reload.
โทษทีปืนพี่มันแรงอะน้อง มันเลยลั่นอะนะ โอ้ sniper ทำไมต้องเป็น sniper อุ้ยเก็บอะไรมาน่ะ
Head over here.
กระสุน อาร์ พี จี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ยุ่งสิ เฮ้ย เก็บเงิน เออ นั่นแหละ ตรงนี้มีแต่ snipe สินะ sniper ขอดูใกล้ๆก่อน มีอะไรอีกปะ ปืนกระสุน กระสุนเยอะมากเลย โอเค ซื้อปืน เราจะไปใช้ลูกชองลูกลูกลูกซองนะครับ ลูกลูกชองอะไรวะ
Loadout airdrop incoming.
ไหนร้านค้าไอ้อยู่นี่ ไหนขอดูปืนหน่อยสิ โอเค easy คัดค่า วงอยู่ไกลจังเลยจ้า เรามีรถอยู่นะครับ เรามีรถอยู่ เราไปหาเพื่อนดีกว่า ใคร
Wait for me to
จะไปไหน
Taking fire!
Enemy here.
ล้มไปน้อง พี่พี่มองไม่ เห็นกันเหรอ
Wait for me to reload.
ถอยรถด่วนเลยครับถอยรถด่วนไปหาเพื่อน วงอยู่ในวงอยู่ในวงอยู่ใน แล้วโดดเราไม่บอกกันเลยเนาะ แหม Enemy spotted สวยยิงหัวแตกไปดี ดีมากดีมาก ฉันกำลังไปนะ ใจเย็นก่อน ขอแวะไปเอาปืนแป๊บหนึ่ง มาแล้วฉันมาแล้ว มาช่วยแล้ว ไงเพื่อน โอ้โหหลุดไปคนหนึ่งอะ
Wait for me.
Weapon here.
ถ้าจะไม่ดีเท่าไหร่ไอ้ของมึงอีกแล้วเนี่ย ไปกันเลย จอช โอ้โหดูดูมันขับรถขับดีๆหน่อยสิเอ้ย เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ยังไงดี ฮัลโหลมันอยู่นี่ เพื่อนเราอยู่นี่ฮัลโหลจะไปไหน ไปแล้วไปที่สูงก่อนไปที่สูงไปที่สูงขี่รถเข้ามุด มุดทะลุทะลุทะลุมุดทะลุทุยมุดทะลุเลยนะมุดทะลุมุดทะลุ ทุลุทุลุทุลุ พูดอะไรกูเนี่ยทุลุทุลุทุลักทุเลทุเรียนเงาะลำไยอะไรวะเนี่ย ทุลักทุเลทุเรียนเงาะลำไย <laughs> ลำไรลำพัน มีคนไหมเนี่ย ไม่เห็นมีนี่ เก็บเงินเก็บทองก่อนอ้าวไม่เก็บก่อนกูอีก
Revival kit here.
อย่าชุบอย่าชุบ อ่าเพื่อนเอาเราไปแล้ว มันก็ไม่ไปช่วยเพื่อนเนาะเก็บเงินก่อน ใครยิงมาวะ
Using a bandage.
แตกไปสิจ๊ะ
Weapon here. Wait for me to reload.
The safe zone has been redefined.
เข้าวงก่อนไหม
Hey, let's head over here. Hey,
ชี้ไปไหน วะ
let's head over here.
เข้าวงก่อนไป แถวนี้มันอันตราย แวบ ยังไม่มีใครฟาร์มเหรอข้างบนนี้ ดีจัง หรือว่าฟาร์มไปหรอว่ายังนี่หว่า อืมวงบีบแล้วนะ เฮ้ยไปแล้วนี่ มันไปตอนไหนวะน่ะ สไลด์ลื่นสไลด์สไลด์ สไลด์สไลด์
The safe zone is shifting.
Wait for me to reload. Wait.
Enemy spotted.
อยู่ไหนอะ เจียมันเลยเหรอ อ๋อปืนเพื่อนเราเหรอ
Toxic grenade in play.
Enemy hit.
Taking hits.
Using a bandage. Wait for me to reload. I'm down, but I'll fight on.
โอ้ย ชุบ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 
Using bandage. Using first aid kit. Using first aid kit. Enemy.
The safe zone has been redefined.
Wait for me.
Enemy hit.
Using bandage.
I'm down.
Wait for me to reload.
เดี๋ยวมันก็ล้มอีกแล้วอ่ะ
Enemy here. Taking hit. Wait for me to reload.
เชี่ยโอ้ยด้านหลัง บ้าเอ้ยที่สิบโอเคแล้วเจอกันครับผมสาด